สีชัดสีนี้ผสมขาวก็กลายเป็นสีสว่างผสมดำหรือเข้มก็กลายเป็นสีเข้มแต่ถ้าผสมเทาก็จะกลายเป็นสีตุ่นๆเทาๆนัวๆให้นึกถึงท้องฟ้า สว่างสดใสนะคะพอเริ่มมีควันอาจจะด้วยควันจากอะไรก็แล้วแต่จากที่ใสๆชัดๆกลายเป็นอะไรตุ่นๆเทาๆอย่างนั้นนะคะนะคะสีของตระกูลซอฟต์นะคะก็จะมีความผสมเทาเยอะอย่างนี้เป็นต้นนะคะ วิธีอันเนี้ยเอาไว้เผื่อใครที่ต้องผสมสีไม่ว่าจะสีผมสีเครื่องสำอางนะคะวิธีสมมุติว่าตอนแรกเราอยากเปลี่ยนสีชัดๆให้ เผื่อใครอยู่ตระกูล soft ต้องเป็นสีเทาใช่ป่ะวิธีแรกก็คือจากเปลี่ยนเป็นสีชัดใส่เทาเลยง่ายๆเลย ผสมเทาเข้าไปจากส้มๆก็จะผสมเทาก็จะกลายเป็นแบบส้มตุ่นๆนัวๆจากเหลืองมันก็จะไปเป็นแบบนัวๆน้ำตาลอะไรอย่างนี้นะคะพอผสมเทานะคะอันนี้วิธีที่หนึ่งใส่สีเทาลงไป ผสมวิธีที่สองผสมสีที่ใกล้เคียงกันค่ะให้ผสมเนี่ย สีหลักสีรองนะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ย มันก็จะได้กลายเป็นสีนัวๆอันเนี้ย เหมาะกับคนที่ต้องผสมสีเช่นสีผม เช่นตอนแรกสีตอนแรกเป็นเหลืองแบบ เหลืองเหมือนจะมัสตาร์ดใช่ไหม พอผสมกับสี ของผม เหลืองนี้พอเจอสีผมน้ำตาลนี้ค่ะ มันจะกลายมาเป็นสีออกอะไรคะไม่ใช่น้ำตาลเข้มละมันจะออกเป็นน้ำตาลอมเหลืองอะใช่ไหม อันนี้จริงๆแล้วว่าถ้าใครที่แบบต้องใช้ผสมสีบ่อยๆนะคะมันจะมีโปรแกรมเนาะคือหนึ่งเราต้องทำความใจเรื่องสีว่าสีหลักผสมสีรองมันจะออกเป็นสีออกมาเป็นสีหน้าตาแบบไหนหรือใช้เทคโนโลยี เอ ไอ ช่วยอะค่ะเราสามารถเนี่ยให้ เอ ไอ อะวัดผลมาได้เลยว่าตอนแรกสีตอนแรกเป็นอย่างนี้พอผสมกับสีผมที่เป็นอย่างนี้สีผมที่ออกมาจะเป็นแบบไหนก็ไปเรียนได้นะคะสำหรับคนที่อยากเรียนหลักสูตรสำหรับเพื่อให้คำแนะนำคำปรึกษาหลักสูตรสองวันนะคะครูก็มีเปิดอยู่พาผู้ติดตามมาได้ด้วยนะคะเช่นช่างทำผมที่ร้านหรือ คนที่ร้านอ่ะหรือถ้าเป็นช่างแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าเป็นแบบร้านที่ออกแบบเสื้อผ้าหรือตัดเย็บเสื้อผ้าอย่างเงี้ยค่ะก็ควรจะทำความเข้าใจเรื่องสีอย่างนี้ก็พาแบบผู้ติดตามมาได้หนึ่งคนนะคะสอบถามราคาไปได้ที่ ไลน์ แอดนะคะก็เราจะมีทั้ง ความรู้เบื้องต้นเรื่องสีและวิธีใช้เทคโนโลยีในการแบบดูช่วยเราให้ทำให้เราประเมิน วัดผลแล้วก็เอาไปใช้ได้ง่ายขึ้นนะคะ ต่อไปมาดูเรื่อง ครูจะให้คู่มือรวมเรื่องสีพื้นสำหรับสีฤดูเดี๋ยวทุกคนจะแยกไปแบบฤดูของตัวเองก็จะมีสีดำสีอะไรอย่างเงี้ยหมดแหละสีโทนสว่างโทนเข้มแต่เนี้ยครูให้ รวมๆของสี่ฤดูสำหรับคนที่ชอบใส่สีพื้นนะคะ เช่น ใส่สีดำหรือเข้มควรจะเป็นดำเข้มประมาณไหนเห็นไหมคะ มีหลายโทน ถ้าใครอยู่โทนเย็นสีดำปกติจะเป็นสีชัดๆ เข้มๆถูกปะปกติจะอยู่ winter ค่ะ สีเข้มๆชัดๆเนี่ยแล้วก็แยกให้ตามสามฤดูย่อยว่าดำดำสีเข้มๆอ่ะชอบใส่เข้มๆคือควรจะเข้มประมาณไหนที่ยังทำให้เราผิวออร่าเห็นไหมคะ แต่ถ้าถามว่าเป็นฤดูอุ่นโทนเย็นล่ะอ่ะก็จะต้องเป็นดำควรจะเป็นดำผสมฟ้าๆเทาๆเห็นไหมคะ เห็นไหมไปทะเลฟ้าๆเทาๆมันก็จะมาเป็นสีเข้มแบบฟ้าๆเทาๆ summer แบบนี้ อันนี้สำหรับโทนเย็นนะ ต่อไปโทนอุ่น โทนอุ่นปกติเป็นสีอมเหลืองใส่สีดำยังไงอะดำมันสีเข้มอะจะมาให้ใส่เป็นโทนอุ่นนี่ไงสปริงมันก็จะมีความไม่ดำสนิทมีความแบบผสมสีโทนอุ่นหน่อยนะคะ มันก็จะดำออกแบบผสม น้ำตาลแบบใสๆนะคะ แบบสว่างนะคะ เทาๆสว่าง แต่ถ้าเป็น autumn สีของเราจะเป็นอมน้ำตาล มันก็จะมีความดำอมน้ำตาล เช่น ดำถ่านหรือว่า ดำที่ผสมน้ำตาลนะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เห็นไหมมันก็จะเป็นโทนอุ่นน้ำตาลม่วงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับคนชอบใส่สีเข้มครูก็ให้สีแต่ละฤดู สิบสอง ฤดูย่อย ต่อไปคนชอบใส่สีพื้นขาวๆสว่างๆครูก็ให้ฤดูย่อยนะคะ เช่นถ้าเป็นโทนเย็น winter ปกติขาวมันก็ควรเป็นขาวชัดๆ เป็นของ winter สีชัดๆ เหมือนฤดูหนาวหิมะตกถูกไหม แต่มันก็จะแตกต่างกันไปนะคะ ในแต่ละฤดูถ้าเป็นขาว หรือถ้าเป็นโทนเย็นอ่ะขาวอมเทาๆนัวๆควันบุหรี่ก็มีคนถาม มันควรเป็นขาวไหน มันจะเป็นไม่ใช่ขาวสว่างซะทีเดียวแต่เป็นสีสว่างอะค่ะนะคะ ถ้าแบบโทนอุ่นสองฤดูนี้ถ้าสปริงปกติสีสดใสขาวแต่ไม่ขาวสนิทอ่ะมันก็จะมีความขาวแบบปนเหลืองๆหน่อยนะคะ อ่ามีความแบบ ขาวแบบ สว่างปนเหลืองพาสเทลแต่ถ้าเป็น autumn มันจะมีความครีมครีมหน่อยเพราะมันผสมน้ำตาล นะคะมันก็จะมีความขาวครีมอะไรอย่างเงี้ยขาวผสมน้ำตาลขาวผสมนัวๆแบบเขียวแบบ เขียว earth tone อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะนี่นะคะใครชอบใส่โทนเทาครูก็แปะไว้ให้นะคะว่า นี่เทาๆปกติควรจะอยู่ summer ถูกปะเออ เทาโทนไหนได้บ้างอ่าถ้าไม่อยู่ summer แต่ไปอยู่ winter โทนเย็น สีมันก็จะชัดขึ้นมาไม่ได้เทาสว่างเท่า summer เห็นไหม ถ้าเป็นโทนอุ่นเทายังไงเทาอมเหลืองอ่า เทาอมน้ำตาล autumn เงี้ยเห็นไหมคะครูก็ให้ตัวอย่างสีไปนะคะสำหรับแต่ละฤดูย่อยเลยนะ อันนี้สำหรับสีเทา ต่อไปเป็นคู่มือแยกตามฤดูสีเลยค่ะ ฤดูสีแบ่งเป็นโทนอุ่นกับโทนเย็นคุณเริ่มจากโทนอุ่นก่อนนะโทนอุ่นมีอะไรบ้างนะจำภาพได้ไหมจำภาพได้ไหม มีใบไม้เออดอกไม้ผลิสีสดใสกับ autumn จำภาพนี้ได้ไหมคะ ครูจะเริ่มจากโทนอุ่นก่อน นี่จำภาพนี้ได้ไหม อันนี้โทนเย็น อันนี้โทนอุ่น เราจะเริ่มคู่มือเฉพาะแต่ละบุคคลแล้วนะ โอเค โทนอุ่น ดอกไม้บาน สีจะเหลืองสดใส แต่ autumn ใบไม้ผลิร่วงแล้วจะสีอมน้ำตาลจำได้ไหม ครูจะเริ่มจาก autumn ก่อน คู่มือของ autumn และแบ่งย่อยสามฤดู